สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีประจำวันพฤหัสที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย วี ไอ พี นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ วี ไอ พี แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็น วี ไอ พี ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก สิบสอง ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double วี ไอ พี แล้วนะครับ ยังมี วี ไอ พี ของทีมงานเสือ สี่สิบห้า นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติหญิง เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอิตาลีหญิง เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติฮอลแลนด์หญิง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา สี่ทุ่มสามสิบนาที และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับ อยู่ที่ราคาในตอนเปิดเป็นบอลที่สูสีกัน โดยราคาพูลของบอลตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ในเรทที่บอลต่อจะเอาชนะราคาไปได้นะครับ แต่ราคาเปิดของราคาสกอร์สูงเต็มเวลานั้นกลับให้ความสำคัญกับฝั่งสกอร์สูงอีกด้วย มาดูสถิติในการพบกันทั้งหมด หก เกมนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้า เกม มี สอง ประตูไปทั้ง หก เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป สอง เกม และทั้ง สอง ทีมทำประตูได้ทั้ง สอง ฝั่งไป สี่ เกม เป็นทีมเยือนทีมชาติฮอลแลนด์หญิงนะครับ ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สี่ เสมอ สอง และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของทีมชาติอิตาลีหญิงทั้งหมด สาม เกมนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สอง เกม มี สอง ประตูไปทั้ง สาม เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ หนึ่ง เกม มาดูสถิติส่วนตัวกันบ้างนะครับ สิบ เกมล่าสุดทีมชาติอิตาลีหญิง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก แปด เกม มี สอง ประตู แปด เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง สามสิบหก ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ ห้า ประตู ส่วน สิบ เกมล่าสุดทีมชาติฮอลแลนด์หญิง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไป เก้า เกม มี สอง ประตู แปด เกมกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง สามสิบหก ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ แปด ประตู ทีมชาติอิตาลีหญิงนะครับ ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดย สิบ เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป เก้า เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไปเพียงแค่ สาม เกม และนัดล่าสุดนั้นเสมอกับทีมชาติไอร์แลนด์หญิงมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนทีมชาติฮอลแลนด์หญิงนะครับ ห้า นัดล่าสุดนั้นชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดย สิบ เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป แปด เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไปเพียงแค่ ห้า เกม และนัดล่าสุดนั้นถล่มทีมชาติออสเตรเลียหญิงไป ห้า ประตูต่อศูนย์ และราคาในวันนี้นะครับ เปิดมาให้ทีมชาติฮอลแลนด์หญิงเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก โดยราคาในตอนเปิดนั้นยังไม่อยู่ในเรทที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ และราคาคูณในภาพรวมยังคงเป็นบอลสามหน้าที่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แต่อีกราคาหนึ่งที่ชัดเจนก็คือราคาสกอร์สูงเต็มเวลานะครับ ที่เปิดมาอยู่ในลักษณะที่เจ้า ให้ความสำคัญกับบอลคู่นี้จะเกิดประตูขึ้นทั้งสองฝั่งอีกด้วย ส่วนราคาในปัจจุบันจะไหลไปในทิศทางใด เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมชาติฮอลแลนด์หญิงเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ให้ทีมชาติฮอลแลนด์หญิง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้ทีมชาติอิตาลีหญิง ราคาพูตอนเปิดถ้าทีมชาติอิตาลีหญิงชนะใจ สามจุดสามศูนย์ ถ้าเสมอกันใจ สามจุดห้าศูนย์ ถ้าทีมชาติอิตาลีหญิงชนะใจ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง จากราคาเปิด หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ของบอลที่ต่อครึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า นั้นยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ ราคาพู หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ของบอลที่ต่อครึ่งลูก ไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ หมายความว่าจากราคาเปิดเป็นบอลที่สูสี และราคาพูในภาพรวมนั้นยังคงเป็นบอลสามหน้าที่มีราคาที่แพงที่สุดนั่นก็คือราคาพูเสมอเต็มเวลา โดยราคาพูของบอลรองยังอยู่ในเรทที่เจ้ายังมองว่าโอกาสในการจะเป็นผู้ชนะยังคงมีอยู่เช่นกัน ส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมา สอง ลูกครึ่งจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้ฝั่งต่ำจากราคาเปิดเจ้ายังคงมองโอกาสที่จะเกิดสกอร์ขึ้นจากทั้งสองฝั่งอีกด้วยนะครับ นี่คือราคาเปิด ราคาปัจจุบันนะครับไหลมาให้ทีมชาติฮอลแลนด์หญิงต่อที่ครึ่งควบลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้ทีมชาติฮอลแลนด์หญิง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ให้ทีมชาติอิตาลีหญิง ราคาพูรอบนี้ถ้าทีมชาติอิตาลีหญิงชนะจ่าย สี่จุดเจ็ดห้า ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดแปดศูนย์ ถ้าทีมชาติฮอลแลนด์หญิงชนะจ่าย หนึ่งจุดหกสอง จากราคาปัจจุบันนะครับ หนึ่งจุดหกสอง ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม นั้นเป็นราคาที่บอลต่อมีโอกาสที่จะเอาชนะราคาไปได้ครับ ราคาแฮนดิแคปในปัจจุบันนะครับขยับราคาแพงขึ้นจากครึ่งลูกไปที่ครึ่งควบลูก เป็นการไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่อ ว่าตอนนี้มีโอกาสที่จะเอาชนะราคาไปได้แล้วนะครับ และราคาพูในปัจจุบัน หนึ่งจุดหกสอง ก็อยู่ในเรทที่บอลต่อจะเอาชนะราคาไปได้อีกด้วย ส่วนราคาพูเสมอเต็มเวลา สามจุดแปดศูนย์ ก็เป็นเรทที่สนับสนุนบอลต่อให้เกิดสกอร์ และราคาในภาพรวมในปัจจุบันนะครับ ราคาที่สำคัญน้อยที่สุดคือราคาพูชนะของบอลรอง เป็นบอลที่อยู่ในหน้าของบอลต่อแล้วนะครับ และราคาในปัจจุบันบอกว่าบอลต่อจะเปิดเกมบุกเข้าใส่บอลรอง และการจ่ายน้ำให้บอลต่อของราคาแฮนดิแคป ศูนย์จุดแปดสาม ก็เป็นการจ่ายที่เจ้ามองโอกาสที่บอลต่อนั้นจะสามารถทำได้ สอง ประตูเพื่อเอาชนะเรทราคาไปได้อีกด้วย วันนี้ลุ้น สอง ประตูจากบอลต่อครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกอิตาลีหญิง ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกัน